วันนี้พวกเราจะเปิดร้านชานมไข่มุก แล้วที่สำคัญ ตอนนี้พวกเราก็จะมีน้ำผลไม้หลากหลายรสชาติมากๆเลยด้วย
เรามีน้ำผลไม้เยอะขนาดไหนกันเนี่ย
น้ำผลไม้เจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่างเลยเหรอ
ใช่ โดยเฉพาะน้ำผลไม้สีรุ้ง
น้ำผลไม้สีรุ้งมีด้วยเหรอพี่ฝน
<laughs> มีอย่างแน่นอนเลย ก็ที่พวกนายใส่ส่วนผสมลงไปนี่ไง จะมีน้ำองุ่น น้ำมะนาว น้ำสับปะรดหลากหลายรสชาติเลยล่ะขอบอก
ของฉันกำลังทำน้ำบลูเบอร์รี่อยู่
นายทำน้ำบลูเบอร์รี่ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ส่วนพี่เอกก็กำลังผสมน้ำองุ่น แล้วนายผสมน้ำอะไรอยู่นะโบ
โบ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 
น้ำสตรอเบอรี่ใช่หรือเปล่าโบ
โบโบ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เร่งมือหน่อยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวจะไม่มีขายนะ
ตอนนี้ก็เร่งกันเต็มที่แล้วพี่ฝน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอดูก่อนก็แล้วกัน ว่ายังขาดส่วนผสมอะไรบ้าง น้ำสตรอเบอรี่มีแล้ว น้ำมะนาวมีแล้ว น้ำส้มมีแล้ว เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไมกระทะนี้ยังว่างเปล่า
กระทะไหนว่างเปล่า
นี่ไง กระทะใบสุดท้าย ทำไมยังว่างเปล่า
ทำไมถึงว่างเปล่าได้ล่ะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนกับว่ายังขาดน้ำผลไม้บางอย่างอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนถามเพื่อนก่อนดีกว่าว่า เพื่อนๆชอบดื่มน้ำผลไม้รสชาติไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ
ขาดน้ำผลไม้อะไรไปเนี่ยพี่ฝน
ฉันนึกออกแล้ว น้ำแตงโม
น้ำแตงโมงั้นเหรอ
ใช่ นี่ไง ในถังเก็บน้ำก็ไม่มี จริงด้วย โบนายลืมเก็บแตงโมมาหรือเปล่า
บูบูบู
บุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าแตงโมเขางดส่งช่วงเนี้ย
จริงเหรอ หรือว่าอากาศจะร้อนเกินไป ก็เลยไม่มีแตงโมขาย
อากาศร้อนเนี่ยนะเลยไม่มีแตงโมขายอ่ะ
ใช่ อากาศร้อนเกินไปผลิตแตงโมปลูกออกมาไม่ทันไง
ถ้าอย่างนั้นเราก็เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ร้านชานมไข่มุกแล้วก็น้ำผลไม้ของพวกเราจะขายไม่ได้ก็ตอนนี้แหละ
เพราะไม่มีน้ำแตงโมเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้ว
จะทำอะไรนะ
เดี๋ยวดับไฟก่อน
เอาแล้วดับไฟทำไมอ่ะ
ถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวน้ำผลไม้จะเสียหมดนะ
เรื่องนั้นก็จริงอยู่นะ
ถ้าอย่างนั้นฉันตัดสินใจแล้ว
จะทำอะไรเหรอพี่ฝน
เราจะต้องไปที่ที่หนึ่ง
แล้วที่ที่นั้นมีน้ำแตงโมให้อยู่จริงเปล่า
จริงจะต้องมีอย่างแน่นอนเลย ที่ฟาร์มอาจารย์มะเหมียวไง
ฟาร์มอาจารย์มะเหมียวเหรอ
ใช่ที่ฟาร์มอาจารย์มะเหมียวจะต้องมีแตงโมอย่างแน่นอนแหละ
ได้ข่าวว่าเขาปลูกเพื่อส่งออกนี่นา
ใช่ถูกต้องเลยมาเร็วเข้าทุกคนตามมานะตามมาเราจะต้องไปเก็บแตงโมจากสวนของอาจารย์มะเหมียว
ถ้าอย่างนั้นก็รีบขึ้นรถไปกันเลยพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กเร็วหน่อยสิ
ตามมาแล้วนี่ไง
นายอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่บนรถอ่ะ
นั่งอยู่บนรถแล้วเหรอ
นั่งอยู่นานแล้ว
<laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็รีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง เราจะต้องหลบฮานะจังก่อน
แล้วอาจารย์ว่าเหมียวเขารู้แล้วหรือยังว่าเราจะไปเก็บแตงโมเขาเนี่ย
เขายังไม่รู้หรอก
งั้นก็โทรบอกเขาเลยดิ
โทรศัพท์ไม่ได้เอามา
อ้าวแล้วโทรศัพท์ไม่ได้เอามาแล้วจะคุยกับเขายังไง
ไม่เป็นไร เราไปที่ฟาร์มอาจารย์มะเหมียวก่อนก็แล้วกันว่าแต่ฟาร์มอาจารย์มะเหมียวอยู่ไหนอะ
แล้วมาทางนี้พี่ฝนต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานแล้วล่ะ
เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานเหรอ
ใช่
สะพานไหนอะ
สะพานขวามือเนี่ย
เดี๋ยวสะพานเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่คือทางลัด
ก็ไม่เชิงลัดนะปกติเรามาทางตรงแล้วเลี้ยวขวา
ทางตรงแล้วเลี้ยวขวาเหรอ
ใช่ก็จะมา ออกมาที่ด้านนี้พอดีเลย
นี่ไง นี่เรามาถึงแล้วใช่หรือเปล่า
พอขึ้นสะพานนี้ไปก็ถึงแล้วล่ะฟาร์มของอาจารย์มะเหมียวอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหเบรกไม่อยู่
พี่ฝนต้องขับเบาๆกว่านี้หน่อย
เบรกไม่อยู่ทำไงดี
เบรกไม่อยู่ก็ ก็จอดเลยจอดเลย
จอดเลยนะ
จอดเลย
นี่ไงฉันจอดแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างระหว่างทาง
มีอะไรอ่ะพี่ฝน
อาจารย์มะเหมียวเขาปลูกแตงโมแล้วจริงๆด้วย
อาจารย์มะเหมียวครับวันนี้จะไปเก็บเกี่ยวแตงโมที่ไร่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับมะเหมียวแตงโมของเราแต่เดี๋ยวก่อนนั่นร้านขายน้ำผลไม้ร้านชานมไข่มุกหรือเปล่าครับมะเหมียว
ร้านของพี่เอกพี่ฝนเขาเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงครับ
เปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับมะเหมียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ นั่นแตงโมที่เราปลูกจริงๆแล้วครับมะเหมียว
ใช่แล้วล่ะครับแตงโมที่รองอาจารย์ใหญ่ให้เมล็ดพันธุ์มาปลูกนะครับ
โอ้โหแบบนี้ดีจังเลยนะครับแตงโมตอนนี้เป็นที่ต้องการของทางตลาดมากเลยนะครับมะเหมียว
ใช่แล้วครับอากาศร้อนแตงโมก็เลยออกผลผลิตได้ไม่ทันนะครับ
แล้วใครจะเป็นคนเก็บล่ะครับมะเหมียวดูเหมือนกับว่าลูกแตงโมนี่จะใหญ่เกินไปนะครับมะเหมียว
อาจารย์มะเหมียวเขาขับรถมาพอดีเลย
อาจารย์มะเหมียวคะคือว่าพวกเราต้องการแตงโมเยอะเลยค่ะ
นั่นไงครับคนเก็บครับอาจารย์มะเหมียว
เดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าจะให้พวกเราเก็บแตงโมได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับเรากำลังจะมาเก็บแตงโมไปขายพอดี
ถูกต้องเลยล่ะครับมะเหมียวเรากำลังจะมาเก็บแตงโมไปขายว่าแต่ต้องการทั้งหมดเลยไหมครับมะเหมียว
เดี๋ยวก่อนสิครับ ต้องการทั้งหมดเลยแล้วเราจะขายยังไงล่ะครับเนี่ย
ก็ขายทั้งหมดเลยล่ะครับมะเหมียว
งั้นก็ขายให้กับสองคนนี้ไปเลยนะครับ
ดีจังเลยค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ
มาที่นี่ทำไมเนี่ย
เราจะต้องมาเก็บอุปกรณ์เสริมก่อนปุ๊กปิ๊ก
อุปกรณ์เสริมที่ว่านั่นคืออะไรอ่ะ
นี่ไงฟูดซูก้า
เดี๋ยวฟูซูก้านั่นอยู่ใน Roblox ไหมอ่ะ
นี่ไงเราจะต้องมาเก็บก่อนไม่งั้นแล้วก็เราจะไม่สามารถเก็บผลผลิตแตงโมยักษ์ได้อย่างแน่นอนแหละ
อุปกรณ์เก็บแตงโมเนี่ยนะ
ใช่นี่ไงฟูซูก้า
มานี่ทำไมเนี่ยพี่ฝน
มาเก็บอุปกรณ์เสริม
แล้วไปเก็บแตงโม
ใช่แล้วก็ไปเก็บแตงโมไม่งั้นแล้วก็เก็บไม่ถึงอย่างแน่นอนแตงโมในเมืองซากุระเนี่ยนะเราจะต้องใช้ฟูซูก้าเท่านั้น
อ๋อปกติแตงโมเนี่ยก็ขึ้นเป็นเถาแล้วก็เลื้อยไปตามดินใช่ไหม
<laughs> แต่แตงโมในเมืองซากุระเขาเจริญเติบโตได้ดี เขาต้นใหญ่มากเลย
หน้าตาเหมือนต้นแอปเปิลด้วย
นี่ไงมาถึงแล้ว
แตงโมที่มีลูกอยู่ข้างบนนู่น
<laughs> เดี๋ยวถอยหลังไปเก็บเลยก็แล้วกัน เน่พอเราถอยหลังมาใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บแตงโมได้เลย
เก็บได้จริงๆใช่ไหมแตงโมเนี่ย
น่าจะเก็บได้นั่นก็มองตามเราด้วย
แตงโมที่มองตามเราเนี่ยนะ
ใช่นี่ไงฟูซูก้ามาแล้ว
ระวังด้วยพี่ฝน
ระวังเรื่องอะไรอ่ะ
ระวังโดนพวกเรา
ระวังโดนพวกเราเหรอ
ใช่แล้ว
รับรองได้เลยว่าไม่โดนใครอย่างแน่นอนแหละ
แล้วแตงโมอ่ะ
ไม่โดน
แตงโมก็ไม่โดนเหรอ
<laughs> ใช่แตงโมก็ไม่โดน
หลบหน่อย
ปุ๊กปิ๊กระวังให้ดี นี่ไงสำเร็จ
ได้มาแล้วแตงโมได้มาเป็นสิบชิ้นเลย
เดี๋ยวก่อน นอกจากแตงโมแล้ว รู้สึกว่าบ้านของอาจารย์มะเหมียวน่าจะพังไปแล้ว
อ๋อนอกจากแตงโมแล้วไซโลก็ไปด้วยเหมือนกัน
ทำไงดีพวกเรา
ถ้าทางพี่ฝนจะใช้ฟูซูก้านี่เก็บแตงโมไม่ได้แล้วล่ะนะ
ไม่ได้ได้ไงเดี๋ยวลองใหม่ดีกว่าลองอีกรอบนึงก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวรถอาจารย์มะเหมียวก็ไปด้วยหรอก
<laughs> ไม่ไปด้วยหรอกนี่ไงคุณแตงโมเขามองพี่ฝนจริงด้วย
ได้ไหม
ก็พอได้อยู่นี่ไงสำเร็จ
ท่าทางวันนี้จะเก็บแตงโมไปทั้งหมดเลยจริงๆสินะ
เดี๋ยวก่อนแย่แล้ว
ฮะ
ฟูซูก้าเกิดขัดข้องใช้งานไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฟูซูก้าหมดแล้ว
หมดแล้วด้วย
ใช่หมดแล้วทำไงดี
แล้วจะขึ้นไปเก็บกันยังไงเนี่ยคราวเนี้ย
แย่แล้วแบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีทำไงดีพวกเรา ฟูซูก้าไม่ทำงาน
ไหนๆก็บินขึ้นไปแล้วพี่ฝนก็เก็บแตงโมมาเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่าอันตรายมากเลยแตงโมในเมืองซากุระ
หมายความว่าไงอันตรายแตงโมเนี่ย
แตงโมเขาอันตรายมากแตงโมที่นี่นะ
แตงโมอันตรายเนี่ยนะ
ใช่ทำไงดีตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเราน่าจะเก็บแตงโมได้ไม่ทั้งหมดแล้วล่ะ
อาจารย์มะเหมียวครับถ้าทางเขาจะเก็บแตงโมไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์มะเหมียวจัดการให้เองเพราะว่าอาจารย์มะเหมียวนะครับเป็นคนที่มีพลังสูงมากๆเลยล่ะครับ
อาจารย์อย่าใช้พลังแถวนี้นะครับเดี๋ยวโดนคนอื่น
นี่ครับจัดการเลยสำเร็จครับมะเหมียว
ในที่สุดก็เก็บแตงโมได้ครบแล้วนะครับ
ดีจังเลยนะครับมะเหมียวที่เราสามารถขายแตงโมได้หมดเลย
ดีมากเลยครับไม่ต้องขับไปนอกเมืองด้วย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้ฝีมือของอาจารย์มะเหมียวงั้นเหรอคะ
น่าจะใช่นะพี่ฝนเก็บแตงโมในคราวเดียวเลย
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยอาจารย์มะเหมียวเก่งมากถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราขนไปทั้งหมดเลยก็แล้วกันค่ะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นไปเก็บตั้งแต่แรกล่ะครับอาจารย์
นี่ไง เราสามารถเก็บแตงโมมาได้แล้วทั้งหมดเลย
แตงโมรสชาติดีมากอร่อยจังเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอร่อยมากเลยถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากเลยนะคะ
ว่าแต่ว่าจะเอาแตงโมเยอะแยะขนาดนี้ไปทำอะไรครับเนี่ย
คือว่าพวกเราเปิดร้านขายน้ำผลไม้แล้วก็ร้านน้ำชานมไข่มุกนะคะ
โอ้แบบนี้นี่เอง
โอ้โหแตงโมเต็มคันรถเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดินทางปลอดภัย
ปุ๊กปิ๊กพี่เอกโบ ระวังให้ดีนะเดี๋ยวแตงโมจะหล่นนะ
ฉันสงสัยอยู่อย่างเดียวเท่านั้นล่ะพี่ฝน
สงสัยอะไรของนายเหรอปุ๊กปิ๊ก
ตอนที่เก็บแตงโมนะแตงโมออกมาเป็นชิ้นแต่ทำไมตอนเอาขึ้นรถมันกลับไปเป็นลูกอ่ะ
<laughs> นี่ไงฉันจะต้องนำแตงโมทั้งหมดไปให้หมดเลย
เหมือนกับว่าเมื่อกี้แตงโมจะกระเด็นหล่นลงไปนะพี่ฝน
แตงโมหล่นเหรอ
เอาแตงโมหล่น
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจอดรถก่อน
จอดรถลงไปเก็บแตงโมก่อน
แย่แล้วทำไงดีแตงโมหล่นระหว่างทางแบบนี้อันตรายมากเลยเราจะต้องรีบไปเก็บแตงโมกันแล้ว
แตงโมหล่นแตงโมหล่นทุกคน
อยู่ไหนอะแตงโมอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้หล่นลงไปบนถนนข้างล่างอะนะ
ถนนไหนอะ
นั่นไง
ไหนโอ้นั่นไงจริงด้วยโอ้โหกลิ้งไปกันใหญ่เลยแตงโมจะไปไหน
แตงโมที่กลิ้งไปกลิ้งมาได้เนี่ยนะ
ใช่ระวังนะแตงโมอย่าเพิ่งไปไหนจะหนีไปไหนไม่ได้นะพี่ฝนจะต้องทำน้ำผลไม้แตงโมให้ได้เลยคราวเนี้ย
รอก่อนพี่ฝน
เก็บเร็วเข้า
กำลังวิ่งมาเก็บอยู่อ้าวไปซะแล้ว
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแตงโมเขากลิ้งได้ด้วยแฮะ
แย่แล้วทำไมแตงโมที่นี่วิ่งหนีเราได้ด้วยล่ะ
วิ่งหนีเร็วมากเลยเพราะฉะนั้นรีบเก็บเร็วเข้า
ฉันมาช่วยแล้ว
นี่ไงเก็บแตงโมได้เรียบร้อยผ่าน
เดี๋ยวก่อนฉันมีเรื่องสงสัย
สงสัยอะไรของนายปุ๊กปิ๊ก
แตงโมหล่นไปสามลูกทำไมมีเจ็ดลูกได้
<laughs> เมื่อกี้หล่นไปข้างทางอีกเยอะแยะฉันตามไปเก็บมา
แบบนี้นี่เอง
มาเร็วเข้าก่อนที่ปุ๊กปิ๊กจะสงสัยเพิ่มเรารีบกลับบ้านเอาแย่แล้วแตงโมหล่น
หล่นอีกแล้วพี่ฝน
<laughs> หล่นอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
ใช่เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ก็แล้วกัน
เลี้ยวซ้าย
เดินทางปลอดภัย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย
เลยแล้ว
เลยแล้วเหรอ
แตงโมหล่น
แตงโมหล่นไม่เป็นไรไปเก็บมาแล้ว
นี่กว่าจะเก็บกลับมาถึงบ้านได้นี่หล่นหลายรอบแท้
ใช่หล่นหลายรอบแต่แบบว่าตอนนี้ก็ปลอดภัยดี
เราทำน้ำแตงโมได้แล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เราสามารถมีน้ำผลไม้ครบทั้งเจ็ดสีเรียบร้อยแล้ว
น้ำผลไม้เจ็ดสีเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องเลยขาดอยู่อย่างหนึ่ง
ขาดอะไรอ่ะ
ไม่มีลูกค้า
เอานั่นไงไม่มีลูกค้าทำไงคราวเนี้ย
ไม่มีลูกค้าไม่เป็นไรเป็นหน้าที่พี่เอกไง
ไปตามมาแล้ว
นี่พวกเราจะไปไหนกันงั้นเหรอคะ
พวกเราจะไปซื้อน้ำผลไม้ที่บ้านพี่ฝนครับ
น้ำผลไม้อย่างนั้นเหรอ
เขาเปิดร้านขายชานมไข่มุกและน้ำผลไม้เจ็ดสี
จริงเหรอคะน้ำผลไม้เจ็ดสีนั่นไงจริงด้วยพวกเรา
ท่าทางน้ำผลไม้เจ็ดสีจะน่ากินมากเลยนะครับเนี่ย
จริงด้วยนะคะดูนั่นสิชานมไข่มุกก็น่ากินเหมือนกัน
พี่ฝนดีใจอะไรอ่ะ
ดีใจจังเลยมีคุณลูกค้ามาอย่างเยอะเลย
ก็เพื่อนๆเราทั้งนั้นนี่นะ
แบบนี้บ้านเราจะต้องขายน้ำผลไม้ได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนแหละ
เขารับน้ำผลไม้อะไรมั่งพี่ฝน
ก็จะต้องเป็นน้ำผลไม้ทั้งหมดเจ็ดสีเจ็ดแบบเลย
รู้สึกว่าน้ำแตงโมนี่จะขายดีมากเลยนะ
คือว่าฉันต้องการน้ำแตงโมนะจ้า
ได้เลยครับนี่น้ำสตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี่ก็ได้จ้า
แล้วก็คนต่อไปน้ำอะไรครับผม
เดี๋ยวก่อนนะรสชาติดีไหมอืออร่อยมากเลยนี่พวกเธอน้ำสตรอเบอรี่ที่นี่แล้วก็น้ำแตงโมอร่อยมากเลยนะจ๊ะ
ฉันขอเป็นน้ำแตงโมแล้วกันนะจ๊ะ
น้ำแตงโมขายดีมากเลยแต่ว่าฉันต้องการน้ำแตงโมเหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับยังเหลือน้ำแตงโมอยู่อีกเยอะนะครับ
นอกจากน้ำแตงโมแล้วนะคะยังมีชานมไข่มุกน้ำองุ่นน้ำมะนาวน้ำสับปะรดก็มีค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับเรามีน้ำผลไม้แล้วก็น้ำชานมไข่มุกหลากหลายเลยนะครับ
ดีจังเลยนะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวฉันสั่งกลับบ้านยี่สิบ ยี่สิบแก้วจ้า
ได้เลยครับมีลูกค้ามาเพิ่มใหม่นะพี่ฝน
ดีจังเลยนะเดี๋ยวก่อนนั่นคุณลุงผอ.ก็มาอย่างนั้นเหรอ
ต้องมาลองชิมดูสักหน่อยอร่อยมากๆเลยจ้ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอร่อยมากเลยนะ
ใช่แล้วล่ะจ้าน้ำผลไม้แล้วก็ชานมไข่มุกอร่อยมากๆเลยนะกินแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยล่ะจ้า
วันนี้เรามีลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ยหลายสิบคนเลยนะพี่ฝนนะ
พี่เอกลองชิมน้ำผลไม้ก่อนดีหรือเปล่าว่าอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยจริงๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
แบบนี้ขายดีมากเลย
วิ่งหนีไปไหนแล้วเนี่ย
วิ่งหนีมาที่นี่แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ไปซื้อบ้านใหม่
สวัสดีครับ
คือว่าตอนนี้พวกเราต้องการบ้านหลังใหม่นะคะ
อ๋อนี่ครับกุญแจ
ได้กุญแจแล้วแบบนี้เดี๋ยวรีบกลับไปเลย
ไปได้เลยนะครับ
ทุกคนรออยู่ที่บ้านก่อนนะคะ
ไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นนะพี่ฝน
<laughs> เร็วเข้าพวกพิกฉันน่ะนะมาซื้อบ้านใหม่แล้ว
ฮะซื้อบ้านใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ได้ตังมาเมื่อกี้อย่างเยอะเลยไปซื้อบ้านใหม่กันดีกว่า
แล้ววิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งมาซื้อบ้านใหม่
ไม่ใช่จะวิ่งไปไหนต่อ
วิ่งกลับบ้านไง
อ้าวแล้วทำไมวิ่งมาทางเนี้ย
ก็ต้องวิ่งกลับบ้านอยู่แล้ว
แต่บ้านเราอยู่อีกฝั่งนึงนะ
นี่ไงฝั่งนี้ถึงบ้านแล้ว
แล้วไหนบ้านใหม่
นี่ไงบ้านใหม่
บ้านใหม่ของพี่ฝนที่เมื่อกี้เดินไปซื้อมา
ใช่ถูกต้องเลยมาแล้วค่ะรีบเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
นี่เธออัปเกรดบ้านใหม่กันเหรอจ๊ะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะค่ะด้านในอยากจะบอกว่าดีเป็นบ้านแบบญี่ปุ่นด้วย
นี่เป็นบ้านญี่ปุ่นแล้วจะมีสวนญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่า
จะต้องมีอย่างแน่นอนเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
พวกพิก นี่ไงด้านในมีโคมไฟด้วย
ตรงนั้นมีประตูบานเลื่อนญี่ปุ่นอย่างเท่เลย
ใช่เรารีบเข้าไปดูกันดีกว่า ว้าวประตูอัตโนมัติด้วยนะ
พอเป็นแบบนี้แล้วบ้านดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ใช่บ้านดูเปลี่ยนไปมากเลยห้องนี้ก็สวยนี่ห้องนอนก็สวยเหมือนกันนะ
ปรับเปลี่ยนไปเยอะมากสวยงามสุดๆเลยพี่ฝน
อยากจะบอกว่านอกจากชั้นล่างแล้วยังมีชั้นสองอีกนะ
ขึ้นไปยังไงชั้นสองเนี่ย
นี่ไงเขามีอีกประตูหนึ่ง
นี่มีห้องข้างๆด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มีห้องข้างๆด้วยบ้านอย่างสวยเลยเดี๋ยวขึ้นบันไดไปดูชั้นบนดีกว่า
จริงด้วยสินะบ้านเนี้ยมีชั้นสองด้วยจะบอกให้ทุกคน
นี่ไงชั้นสองก็อย่างสวยมากเป็นชั้นที่มีที่นอนแล้วก็มีห้องทำงานแล้วที่สำคัญ
บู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 
โบ้นายขึ้นหลังคามายังไงอะ
นั่นน่ะดิโบนายปีนขึ้นมาตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนระวังจะหล่นนะ
บู
อยากจะบอกว่าบ้านอย่างสวยมากเลย
ท่าทางพี่ฝนจะชอบบ้านหลังนี้มากๆเลยนะ
ใช่บ้านน่ารักถ้าเราไม่ได้ขายน้ำผลไม้น้ำแตงโมแล้วก็ชานมไข่มุกแล้วก็เราจะไม่สามารถซื้อบ้านหลังใหม่ได้อย่างแน่นอนแหละ
เป็นแบบนี้นี่เอง